ก็ขอสวัสดี เพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ยมผู้ชม YouTube นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มา รีวิวอีเวนต์อะไรหรอกนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมา สอนนะครับ วิธีการนะครับย้อนอีเวนต์นะครับ แล้วเราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับว่าย้อนอีเวนต์เนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เหมือนที่เพื่อนๆไปดูตามเว็บไซต์ หรือว่า ใน YouTube นะครับว่าวิธีการแฮ็กหรือว่าวิธีย้อนอีเวนต์นะครับ จะย้อนได้หรือเปล่านะครับสำหรับ คนที่อยากย้อนอีเวนต์นะครับ แล้วก็ไม่มีเวลานะครับในการเล่นหรือว่าพ้นอีเวนต์อะไรแบบเนี้ยมาแล้ว แต่ว่าอยากได้ตัวละครนั้นหรือว่าการ์ดนั้นนะครับ ที่ว่า มันเรียกว่าเป็น Limited Edition นะครับ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเนาะ Limited Edition มาครั้งเดียวแล้วก็พ้นไปเลยนะครับ อย่างเช่นไอตัวปังปอนนะครับ ผมโคตรอยากได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาย้อนอีเวนต์คอนสแตนตินก่อนนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ ก็คือไอตัวอ่าหรือที่น้องๆเพื่อนๆนะครับ <coughs> เรียกนะครับว่า นักหุ่นเชิดเนี่ยนักเชิดหุ่นเนี่ยนะครับคอนสแตนตินเนี่ยนะครับ ปกตินะครับ <coughs> เมื่อก่อนถ้าว่าใครนะครับ ในในอีเวนต์นะครับ ถ้าทำอีเวนต์ก็แลกแค่ หกพันห้าร้อย คริสตัลใช่ไหม แล้วคราวนี้เนี่ยก็จะมีเอเรียลให้แลกด้วย เพราะว่ามันมาพร้อมกันสองตัวนี้ใช่ไหม แล้วคราวนี้เนี่ยตอนนี้มันพ้นอีเวนต์แล้วนะครับ แต่ ไอ จี เอ็ม เนี่ยมันก็เสือกเพิ่มนะครับ คริสตัลเข้าไปนะครับ เพิ่มธรรมดาไม่เป็นไรนะครับพันสองพันหรือหนึ่งหมื่นอันนี้มันก็ตัวเก่าแล้วนะ แต่เสือก นะครับ แม่งเพิ่มมาเป็นสามหมื่นนะครับ แล้วชาติไหนกูจะได้แลกวะเนี่ย เออนะครับ หลายคนก็ประสบกับปัญหานี้นะครับ พอประสบกับปัญหานี้นะครับ คิดหาวิธีทางที่จะ ได้แบบตัวละครเนี่ยมาในราคาถูกๆ หรือว่าใครอยากสงวนคิตตันไว้แลกตัวใหม่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คิตตันใช่ไหมนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแลก ซึ่ง ปกติอีเวนต์ตอนนั้นมันแลก หกพันห้าร้อย คิตตันใช่ไหมตอนอีเวนต์มานะครับ แล้ว สำหรับใครนะครับที่ใช้ iPhone นะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับ อยากจะย้อนอีเวนต์แบบแบบที่ผมทำเนี่ยบ้างนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแค่เราไปโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า D ร้อย เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ หรือ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี แพทด้วยใช่ไหมแพทตัวไฟล์ Data นะครับ Data ก็เดี๋ยวเอา Data มาลองทับกันดูนะครับ ตอนนี้ผมก็อัดก็ใช้ใช้ใช้โปรแกรม Andy นะครับ Andy คือโปรแกรม Simulator บน Android นะครับ อ่าสำหรับใครใช้เครื่อง Mac นะครับ ก็ใช้ Andy นะ ใครใช้ Windows ก็ใช้ Droid X Droid โฟร์ เอ็กซ์ นะ แล้วก็นะ ใครไม่มี iPhone ก็คงต้องพึ่งคอมนะครับ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ iPhone นะครับ ขออภัย อ่า Android เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแลกหุ่นเชิดคอนสแตนตินกันว่ามันแลกได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตามที่เราไป search มาเนี่ย หลายคนบอกว่าได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับ ในในผมดูใน เอช เค Channel มานะครับ ก็ ก็ ก็เขาบอกว่าแลกได้นะนะครับ ว่าแลกได้ แต่เขาไม่มีคิตตันแลกให้โชว์ไงนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมมีคิตตัน เดี๋ยวผมจะมาแลกไอตัวเนี้ยคอนสแตนตินนะครับ ให้ดูกันเลย อ่ะนะครับเซิร์ฟเวอร์เป็นนี่อะไรไม่รู้นะครับ เน็ต down ไหมโอเคนะครับ อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะครับ อ่ะ วิธีการทำนะครับ ในการย้อนอีเวนต์นะครับ อันดับแรกเราต้องมีแอปตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า อี เอส File Explorer นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ย พอเราโหลดนะครับ เราก็โหลดมาใส่ไว้ใน เอส ดี card ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็น เอส ดี card นะครับ ในนี้มันก็จะมีอ่า local อยู่นะครับอ่า local ตรงเนี้ย แล้วเราก็กด home นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็น เอส ดี card แล้วนะครับ เนี่ย มันจะเขียนว่า เอส ดี card อ่า แล้วตัวไฟล์เกมนะครับ อยู่ในไหน ก็อยู่ในโฟลเดอร์ Android อยู่ในอ่า Data เนาะนะครับ ก็จะอยู่ในเนี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยู่ เพราะว่ามัน มัน มัน มันยังไม่ได้อยู่ใน เอส ดี card เราต้องไปย้าย ย้ายมาก่อนนะครับ ย้ายเกมเศรษฐีเนี่ยนะครับ เข้าไปอยู่ใน เอส ดี card ซึ่งใน Android เนี่ยเราจะย้ายยังไงนะครับ อ่ะ ทำตามผมครับ เราเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Application นะครับ แล้วเราก็หาตัวเกมเศรษฐีนี่ นี่เลยนะครับ Get Link นะครับ Get Like อ่ะ นะครับ แล้วก็กด Move to เอส ดี card นะครับ Move ไปเลยนะฮะ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็ move ไปนะครับ พอเรา move เสร็จนะครับ อ่า เนี่ย ตัว เมก ตัวอะไรเนี่ยนะครับ เมกะไบต์อะไรเนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วทีนี้เราออกไปเลยนะครับ มาที่ อี เอส File Explorer นะครับ มาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ อ่าเราก็เข้าไปที่ Home เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปดูที่โฟลเดอร์ Android เนาะ แล้วไปที่ Data นะครับ แล้วลองหาเกมเศรษฐีดูนะครับว่ามาแล้วหรือยังนะครับ อ่า มาแล้วไหมนะครับ ก็นะ ดูก่อนนะครับ เอส ดี card ใช่ไหมอืม เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่า Home Android Data โอเค รู้สึกมันยังไม่มานะฮะ ถ้ามันไม่ยังไม่มาเนี่ย เดี๋ยวผมผมลองปิดเนาะ ปิดแล้วก็เข้าเกมใหม่ดู เข้า Android ใหม่ดูเนาะ เออ ปิดแล้วเข้าโปรแกรมใหม่ดูเนาะ โอเค แล้วก็เข้าโปรแกรมใหม่ดู ก็โปรแกรมที่ผมใช้ก็เป็น อ่า Android นะครับ โอเค เดี๋ยวก็รอเปิดสักครู่หนึ่งโอเคครับ แล้วก็เข้าไปที่ อี เอส Explorer นะครับ ตัวแอปนี้นะครับ แล้วไปดูว่าตัวเกมเศรษฐีถูกย้ายมาแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งปรากฏว่านะครับ ตัวเกมเศรษฐีเนี่ยนะครับ ยังไม่โดนย้ายเข้ามาเลยเนาะ หาไม่เจอนะครับใน เอส ดี card แสดงว่ามันน่าจะไม่ได้โหลดแพทมานะครับ ถึงคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราลองเข้าเกมเศรษฐีก่อนว่าเข้าได้ไหมนะครับ พอเข้ามันน่าจะให้โหลดแพทใหม่เนาะ อืม นะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ ก็กดโหลดแพทไปนะครับ ก็มันจะโหลดแพทใหม่นะครับ โอเคครับ ถึงตอนนี้แล้วนะครับ อ่า ผมก็โหลดแพทใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าเกมได้ปกติแล้วนะฮะ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวให้เราออกไปจากเกมเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่แอป อี เอส File Explorer นะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้เราลองไปดูที่โฟลเดอร์ Android อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูใน Data นะครับ เราสังเกตว่านะครับเกมเศรษฐีจะเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เป็นรูปลายเกมเศรษฐีนะครับอ๋อนะครับ แล้วพอเข้าไปในไทยนะครับ มันก็มี Language Pack ตรงเนี้ยนะครับ คราวนี้เนี่ยให้เรานะครับดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตัวตัว Data นะครับตัว Data เอาไว้นะครับ ซึ่ง Data เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ ให้เราได้ดาวน์โหลดกันมานะครับ ซึ่งลิงก์ที่เราจะเอาให้เนี่ยนะครับ เป็น Data ของ Constantine เนาะกับ Ariel นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ วิธีการนะครับก็คือนำเข้าไปใน Android นะครับ หรือว่านำเข้าไปใน อี เอส File Explorer เนี่ยนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะอยู่ในดาวน์โหลดในเนี้ยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ย้ายมันมาแตกไฟล์แล้วก็ย้ายนะครับ อันนี้คือผมจะแตกไฟล์ไว้แล้วนะครับ นะครับตัวเนี้ยนะครับเลขใหม่ปึ๊บ คราวนี้เนี่ยเราก็กดค้างไว้ กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น select all นะครับ ก็เป็นเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือก copy นะครับ พอ copy เสร็จ แล้วก็กลับมาหน้า เอส ดี card นะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ Android Data นะครับ แล้วก็ line dot cop นะครับ ก็คือเกมเศรษฐี เข้าไปที่ไฟล์ ไปที่ language pack นะครับ แล้วก็ไปที่ th underscore th นะครับ ไปที่ data นะครับ จากนั้นเราก็กด paste คราวนี้มันก็จะถามขึ้นมา overwrite หรือเปล่านะครับ ให้เราติ๊กที่ apply to all ก่อน พอติ๊กเสร็จปุ๊บ ก็กด overwrite อ่า นะครับ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งนะ เราก็จะรู้ผลแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวมาพิสูจน์ให้ดูกันนะครับ ว่ามันมันได้จริงหรือเปล่า เออ ไอย้อนอีเวนต์เนี้ยนะครับ ไม่รู้ถูกอีเวนต์หรือเปล่านะเนี่ย โอเค คราวนี้ผมก็จะเข้าตัวเกมเศรษฐีนะครับ อืม พอผมเข้าตัวเกมเศรษฐีเนาะ มันก็จะขึ้นตรวจอัปเดตเนี่ยอยู่พักใหญ่เลยนะครับ อันนี้ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับ ก็คือเดี๋ยวมันขึ้นโอเลอร์อะไรเนี่ยเยอะแยะตะแปะขายไกลเลยนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเรากดกดเราไปกดอะไรมันก่อนตรงเนี้ยนะครับ ที่มันจะพร้อมจะเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ตรงเนี้ยนะครับ ก่อนเนี่ย ตัวเกมมันก็จะเด้งนะ ให้เรากดโอเคไปทีละนิดนะครับ อ่า กดไปให้หมดเลยนะครับ โอเคทุกตัวเลย นะฮะ พอเรากดโอเคไปเสร็จ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าโหลด อาร์ จี เอ็น info error นะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันกดตกลง แล้วก็เก็บกดเข้าตัวเกมไป นะครับ พอเข้าตัวเกมปุ๊บนะครับ มันก็จะไม่ขึ้น อะไรเลยให้เราแลกเนาะ นะครับ ก็ไม่ขึ้นรูปตัวการ์ดแต่อย่างใดนะครับ แล้วเราลองมาที่ ตัวคิตตันที่จะแลกเนาะ เห็นไหมครับว่า ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีตัวให้แลกเลยนะครับ สรุปได้ง่ายๆเลยนะครับว่าวิธีนี้นะฮะ แลกไม่ได้นะครับ ถึงจะมีตัวคอนสแตนตินนะครับมาให้แลกนะครับ เราก็ไม่สามารถแลกได้นะครับ สรุปคือวิธีการย้อนอีเวนต์นะครับ ย้อนไม่ได้นะฮะ อ่า วันนี้มาพิสูจน์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็เออเอา ไอ ดี จริงมาทดลองเลยนะครับ ไม่รู้ จี เอ็ม จะแบนหรือเปล่านะฮะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองเจอในคลิปหน้าครับ อ่า ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ